หัวข้อต่อมาหรือว่าทักษะต่อมานะคะที่อยากให้มือใหม่นะที่ไปเรียนขับรถลองสังเกตตัวเองตอนที่ครูสอนขับรถเขากำลังสอนเราอยู่นะคะตอนที่ครูสอนขับรถกำลังสอนว่าในบางจังหวะครูสอนขับรถยังให้สัญญาณด้วยเสียงคำนี้หรือเปล่าอย่างเช่นชะลอช้าลงหน่อยช้าลงหน่อยนี่ต้องชะลอแล้วนะจังหวะเนี้ยเราต้องชะลอส่วนมากคำว่าลดความเร็วชะลอช้าๆลงหน่อยถ้ายังคงมีคำพวกนี้อยู่อะค่ะนั่นหมายความว่าเราก็ยังคาดการณ์หรือว่าประเมินสถานการณ์ข้างหน้ายังไม่ได้ว่าไอสถานการณ์ที่เรากำลังนำรถเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราเสี่ยงภัยที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าหรือเราอาจจะเป็นสาเหตุให้คนอื่นเกิดอุบัติเหตุไหมอย่างเช่นข้างหน้าบางทีรถติดอะค่ะรถเกาะกันเป็นกลุ่มแน่นเลยมือใหม่ก็ยังจ่อเข้าไปจ่อเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะกระชั้นชิดท้ายคันหน้าไปเรื่อยๆถ้าครูสอนขับรถที่นั่งไปกับเรานะตอนที่เราเรียนยังให้สัญญาณว่าชะลอชะลอช้าลงหน่อยช้าลงหน่อยแบบนี้ค่ะยังไม่ควรออกถนนจริงตอนที่มีรถเยอะๆนะคะเพราะว่าบางสถานการณ์เราอาจจะประเมินไม่ได้ว่าจังหวะเนี้ยมันควรจะช้าแค่ไหนหรือช้าแบบไหนสำหรับตัวมือใหม่เองนะให้มันปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็ลองฝึกตอนที่รถน้อยๆก่อนเราขับทางหลักมีรถออกจากซอยอย่างเงี้ยเราประเมินได้ไหมว่าจังหวะเนี้ยเราควรจะช้าเพื่อจะให้เขาไปก่อนหรือควรจะขับต่อเนื่องเพราะเขารอเรานี่อีกหนึ่งหัวข้อนะลองประเมินตัวเองกันดูขณะเรียนขับรถหากครูฝึกยังพูดคำนี้ชะลอความเร็วลดความเร็วลงหน่อยช้าๆนั่นหมายความว่าเรายังประเมินสถานการณ์ข้างหน้าไม่ได้ว่าเราควรจะขับรถผ่านไปด้วยความเร็วประมาณไหนนะคะก็ฝากกันไว้ด้วยลองประเมินตัวเองกันดูเนาะ